สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ ก็ไม่ได้มาตกปลาให้ทุกคนชมเหมือนคลิปก่อนๆทั่วๆไปนะครับ วันนี้เราจะมามัดเบ็ดให้ทุกคนดูนะครับอ่ะสินค้าที่อยู่ตรงหน้าทุกคนนี้ก็คือสินค้าจากค่าย FUJI นะครับ ถ้าพูดถึง FUJI เนี่ย เราจะรู้ว่า FUJI เนี่ยทำอะไรออกมาบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไกด์นะครับไกด์ FUJI นะครับที่เราบอกว่าดีถ้าไม่ใช่ไกด์ FUJI เนี่ยเราจะไม่ใช้ถูกต้องไหมครับ แล้วก็ reel seat FUJI นะครับและ FUJI เนี่ยเขามีหลายอย่างนะครับที่ทำออกมาให้นักตกปลาได้ใช้กัน อย่างเช่นตัวนี้เลย นะครับ bobbin FUJI Easy นะครับ หรือไม่ก็เป็นด้าย FUJI Easy นะครับนะก่อนหน้านี้ผมจะใช้เป็นด้าย FUJI มาก่อนแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่รุ่นนี้นะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่เลยล่าสุดเลยนะครับ ชื่อว่า Easy Series นะครับนี่นะครับด้ายเนี่ยจะมีหลายสีมากมายให้เลือกใช้นะครับ เราสามารถเอามาพันเบ็ดได้นะครับ เบ็ด micro jig หรือพันไกด์นะครับ พันไกด์ได้ตกแต่งคันเบ็ดของเราได้นะบิวคันเบ็ดให้สวยงามได้นะครับ นะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงบ็อบบิน กับด้าย FUJI Easy นะครับชุดนี้กันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากบ็อบบินกันก่อนเลยนะครับ ก็คือบ็อบบินตัวนี้เลยนะครับ เป็นบ็อบบินจากค่าย FUJI นะครับ Bobbin Holder Easy นะครับ เรียกง่ายๆก็คือเป็น bobbin FUJI Easy นั่นเองนะครับนี่แพ็กเกจเดียวจากญี่ปุ่นเลยนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูนะครับว่าข้างในเนี่ยวัสดุทำมาจากอะไรบ้าง แล้วก็มีข้อดียังไงบ้างนะครับนี่รูปทรงสวยๆนะโอเค แกะกันเลย นี่เลยครับรูปทรงสวยงามนะครับ ดูหรูหรา ถ้าเปรียบเหมือนรถนี่เหมือนรถ Lamborghini เลยมาดูคุณสมบัติกันนะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นหมุนปรับนะครับ ปรับความตึง นี่ปรับได้นะครับ ถ้าหมุนไปทางขวานะครับ เพิ่มความตึงไปทางขวา นะ อ่าแล้วหมุนไปทางซ้ายเพื่อลดความตึง เหมือนเราคลายเบรกนั่นแหละครับนะถ้าหมุนไปอีกทางหนึ่งก็จะปรับเบรกให้แน่นขึ้น ถ้าหมุนไป อีกทิศทางหนึ่งก็จะคลายเบรกนะครับ ให้เบรกอ่อนกำลังลงนะครับ สามารถปรับระดับความตึงที่ต้องการได้นะครับ เพื่อให้เราพันสิ่งที่ต้องการเนี่ยพันไกด์หรือพันเบ็ดได้ง่ายขึ้นนี่นะครับ ด้านนี้นะ แล้วก็ วงแหวนปลายด้านปลายนะครับ ถ้าบ๊อบบินทั่วไปเนี่ยจะเป็นก้านยาวออกไปนะครับ แต่ตัวเนี้ยข้างในเนี้ยออกแบบมาเป็นวงแหวนซิกอ่าคุ้นๆไหมครับ ก็คือวงแหวนจากไกด์ซิกของเรานี่เองนะครับ จากฟูจินั่นเองนะครับ แบบเดียวกันเลย ช่วยลดการเสียดสี แรงเสียดสี ช่วยลดอาการสายตีเกลียว แม้ในขณะที่เราใช้งานแรงดึงที่สูงขึ้นนะครับ ตัวนี้ใช้ได้เลย แล้วก็รูปแบบของตัว Bobbin Holder Easy นะครับ FUJI Easy ตัวนี้ก็เครื่องเล็กกระทัดรัดแข็งแรงนะครับ ขนาดพอดีฝ่ามือเลย จับง่ายและมีความคล่องตัวสูงขณะใช้งานนะครับ ตัวเครื่องยังมีโครงสร้างที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ามือเนี่ยไปสัมผัสกับเส้นด้าย เราจะไม่โดนเส้นด้ายเลยนะครับ เส้นด้ายจะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ อยู่ตรงกลางแบบนี้ แล้วก็เข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับนะในวงแหวนซิกนี้ แล้วเราอุ้มมือในการพันแบบนี้ เราจะพันแบบนี้นะครับนะเอาแบบมาตรงนี้ค่อนข้างจะกว้างนะครับ แล้วเราจับนิ้วกลางจะโดนตรงนี้นิ้วชี้ตรงนี้ เราจะไม่มีโอกาสได้โดนด้ายข้างในนี้เลย จะไม่ทำให้ด้ายเกิดความมัน มันจะส่งผลให้เราเคลือบไม่สวยนะครับ ถ้ามือเราไปโดนดูลาดูดีมากๆ Bobbin Holder FUJI Easy ครับ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Bobbin Holder FUJI Easy ตัวนี้คุณสมบัติแบบ จุใจอะนะครับ แล้วก็ รูปทรงมันดูเท่ ดูดี น่าจับน่าใช้นะครับนะโอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องด้าย FUJI Easy กันนะไปลุยกันเลยอ่ะเรามาพูดถึงเรื่องด้าย FUJI Easy ตัวนี้กันนะครับนะตัวนี้เลยเนื้อด้ายเนี่ยเป็นแบบทึบนะครับรหัส เอส ให้สีสันที่สดใส และหลังผ่านการเคลือบเนี่ยเนื้อแบบด้ายจะโปร่งแสงเหมือนรหัส T รหัส T เนี่ยมันจะโปร่งแสงนะครับมันจะเป็นใสๆเลยนะครับเพิ่มมิติความเงาให้ชิ้นงานหลังผ่านการเคลือบมีสีมาตรฐานให้เลือกใช้ครอบคลุมนะครับนี่เลยจะมีสีดำสีขาว สีแดง สีน้ำเงิน สีเขียว สีน้ำตาลนะครับแต่วันนี้เราหยิบมาเพียงห้าสีเท่านั้นนะครับจะมีทั้งหมดหกสีด้วยกันเราขาดสีขาวไปนะครับคุณสมบัติของด้ายตัวนี้ด้ายจะมีความนุ่มนะครับสามารถยุบตัวเป็นแถบบางลงยุบตัวได้ง่าย บางลงนะครับมันไม่ได้เป็นนูนหรือเส้นกลมเหมือนเราเอาสาย พี อี มาพันเนาะมันจะไม่เหมือนกันนะครับเรายิ่งพันมันจะยิ่งแบนแนบกับชิ้นงานเมื่อเราตึงนะเพิ่มความแน่นความเรียบให้กับชิ้นงานได้ดีมากๆกับด้าย FUJI Easy ตัวนี้นะครับเนื้อด้ายเนี่ยค่อนข้างจะลื่นเป็นพิเศษช่วยได้พันได้ง่ายขึ้นทั้งบนตัว blank และขาของไกด์แล้วก็ตัวเบ็ดที่ผมใช้อยู่นะครับโดยลักษณะทั้งสองอย่างนี้นะครับจะเปลี่ยนความยุ่งยากแบบเดิมใครๆก็สามารถพันไกด์ได้อย่างสบายๆและพันเบ็ดได้อย่างสบายๆแบบผมเลย
นี่ครับทุกคน เห็นไหมครับความเรียบเนียนของด้าย FUJI Easy ตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะพันได้ง่ายแล้วก็เรียบสวยดูดีนะครับ